วันนี้จะชวนมาทำเมนูน้ำพริกกะปิสูตรใส่ปลาทูลงไปด้วยนะคะ สูตรนี้ใครได้ลองติดใจแน่นอนค่ะ วัตถุดิบในการทำก็จะมีพริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน หอมแดง กระเทียม มะนาว ปลาทูทอด 1 ตัว น้ำตาลปี๊บ ผงนัว น้ำปลา กะปิค่ะ ขั้นตอนในการทำเราก็จะใส่กระเทียมลงไป พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน หอมแดง แล้วก็กะปิค่ะ ของฟ้าจะใส่กะปิไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ กะปิเราก็ใส่ได้ตามชอบเลย แล้วเราก็โขลกคลุกเคล้านะคะ ให้ละเอียดเข้ากันค่ะ หลังจากที่ละเอียดเข้ากันดีแล้ว ฟ้าก็จะใส่ปลาทูทอดลงไป 1 ตัวนะคะ 1 ตัวนี้กำลังดี แล้วเราก็โขลกคลุกเคล้าไปให้เนียนละเอียดเข้ากัน เมื่อเนียนละเอียดเข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาปรุงรสชาติ ก็จะใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่น้ำพริกของเราจะได้ไม่ข้นเกินไป รสชาติปรุงรสแล้วแต่ตามชอบได้เลยค่ะ เมื่อโขลกคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็ตักเสิร์ฟใส่ถ้วยได้เลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะ น้ำพริกกะปิสูตรใส่ปลาทูอร่อยมากๆเลยค่ะ